สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มีความเก่งเฉพาะทางในบางเรื่องนะแบบโดดเด่นแล้วก็เด่นชัดมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความรักเพื่อนรักฝูงนะ เป็นคนที่แบบมีน้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นน่ะ คือหมายถึงว่าถ้าเวลาที่เขาอยู่ในกลุ่มนะ เขาก็พยายามที่จะสรรหาเรื่องที่มันเฮฮาเข้ามาพูดคุยค่ะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะอยู่ในกลุ่มที่มันตึงเครียด ถ้าเกิดว่าเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะแบบเริ่มแหละหาเรื่องที่มันเฮฮาเข้ามาป่วนในกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่มันผ่อนคลายขึ้นนะคะ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญนะ แล้วก็เป็นคนที่รักในความอิสระค่ะ ไม่ชอบที่จะให้ใครมาบังคับหรือว่าบงการชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครมาบังคับหรือบงการเนี่ยเขาจะฉีกออกไปทันทีค่ะ เหมือนกับว่าแหกกฎออกไปเลยนะคะ และคนที่เกิดในวันนี้นะคะก็ยังมีวาจาที่น่าหลงไหลค่ะ มีลูกเล่นลูกหยอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะหลงเสน่ห์คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนแบบเผลอใจได้ง่ายๆนะคะ เวลาได้คุยกันนะโดยไม่รู้ตัวนะคะสำหรับข้อเสียของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ ข้อเสียของคนที่เกิดในวันนี้ก็คือบางครั้งเนี่ยในเรื่องบางเรื่องนะคะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่งี่เง่านะ แล้วก็มีความขี้น้อยใจเอามากๆเลยนะคะ บางทีก็แบบปล่อยอารมณ์แบบคือถ้าน้อยใจมากๆปล่อยโฮได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นคนที่บางครั้งก็ไม่ยอมใครนะ แต่ถ้าเกิดเขาโมโหนะคะ หรือมีช่วงจังหวะที่เขาแบบอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมานะคะ ใครห้ามก็ไม่ฟังทั้งนั้นนะคะ เรียกว่าเบรกแตกไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์เนี่ยรวนแปรนิดนึงนะ ขึ้นบ่อยลงบ่อยนะคะ เป็นคนที่คิดมากขี้กังวลค่ะ ในบางทีเนี่ยก็มีความสับสนในตัวเองอะ่ะ บางครั้งก็แบบคิดอีกอย่างหนึ่งบางทีก็คิดอีกอย่าง ทั้งที่ความจริงเวลามันเพิ่งผ่านไปแค่แบบ5นาที10นาทีอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะคะ เป็นคนที่ถูกชักจูงได้ง่ายเหมือนกันเหมือนคนวันพุธกลางวันนะ แต่ว่าคนที่เกิดในวันนี้จะค่อนข้างฟอร์มจัดนิดนึงค่ะ เป็นคนที่เหมือนแบบฟอร์มจัดอะถ้าเกิดสมมติว่ามีใครมาจับไต๋ได้ว่าแบบเฮ้ยไม่รู้หรืออะไรเงี้ยก็จะแบบฟอร์มจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความหัวรั้นนะคะ ใครเนี่ยไปแนะ แบบตรงๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยฟังนะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ